วันนี้ตลาดจะแกว่งมากนะครับ เป็นเพราะว่าพรุ่งนี้เป็นวันหยุดด้วยนะฮะในขณะที่ตลาดในต่างประเทศทั้งหมดเนี่ยขณะนี้เนี่ยทางเกาหลีทางไต้หวันฮ่องกงเป็นลักษณะอ่อนตัวลงหมดนะฮะเพราะฉะนั้นตลาดไปหาจุดรับข้างล่างครับดัชนีที่จุดรับที่ระดับ
อือฮึ
1,250 นะ50
อือฮึ
55 จะเป็นจุดทดสอบว่าวันนี้ดัชนีนั้นจะสามารถยืนได้ แข็งแกร่งมากน้อยขนาดไหนสิ่งหนึ่งที่ดีก็คือมีการเก็บของในแง่ของตัวสถาบันในแง่ของต่างประเทศนะเป็นลักษณะของการที่ชดเชยกับตัวกองทุนภายในกับตัว prop trade ที่มีแรงขายอยู่นะฮะก็ สัปดาห์ที่แล้วกับสัปดาห์นี้แทบไม่แตกต่างกันครับกำลังรอการคาดหวังของเฟด ที่ลักษณะของการขยับในทางที่เพิ่มขึ้นอีกคาดหวังอีกอย่างหนึ่งก็คือกลับเข้ามาสู่โหมดของการลงทุนที่เต็ม ในวันตั้งแต่วันที่ 15 เป็นต้นไปนะฮะพอ 15 16 17 แล้ว
อือฮึ
การเมืองคงไม่มีอะไรแล้วนะฮะพอการเมืองไม่มีอะไรเฟดจบนะฮะดัชนีก็น่าจะเดินทางในทิศทางที่เพิ่มขึ้นโดยใช้
ครับ
การปิด งวดบัญชีนะปลายปีเป็นตัว ช่วยทำให้ตลาดนั้นขยับในทิศทางที่เพิ่มขึ้นถ้ายืนอยู่ได้ระดับ 1,270 ขึ้นไป โอกาส 1,350 น่าจะได้เห็นในปลายปีได้ครับผมครับ
อืม
สลับกลับมาดูกันที่ภาพรวมของตลาดหุ้นไทยเช้าวันนี้รวมถึงการกำหนดกลยุทธ์ด้านการลงทุนนะฮะเดี๋ยวเราจะไปสนทนากับคุณสุเชษฐ์สุขแท้รองกรรมการผู้จัดการฝ่าย Media Marketing จากบริษัทหลักทรัพย์ ASL สวัสดีครับพี่สุเชษฐ์ครับ
สวัสดีครับคุณสุชัยคุณบุรพาครับสวัสดีท่านฟังครับผมวันนี้ทาง
ครับครับ
ASL ยังมองดัชนีนั้นเป็นในทิศทางที่ไม่ค่อยแจ่มใสนักนะครับเพราะว่า เนื่องจากตลาดในต่างประเทศโดยส่วนใหญ่เนี่ยรอเฟดที่จะประกาศเรื่องอัตราดอกเบี้ยนะฮะก็เลยก็เป็นลักษณะการอ่อนตัวเพราะฉะนั้นเนี่ยทาง
อืม
ASL มองจุดรับของดัชนี 1,250 นะจริงแล้วเขาทำตัวเลข 1,248 นะฮะแต่ผมเอากลมๆว่า 1,250 แล้วกันนะเป็นจุดรับในขณะที่จุดต้านยังเป็นตัวต้านเดิมครับ 1280 ตัวหุ้นฮะทาง ASL เรียนนำเสนอตัว True นะซึ่งลงมาจากระดับราคาประมาณ 11 บาทนะฮะมายืนหาจุดรับปิดไปเมื่อวานนี้เนี่ย 11 บาท 20 สตางค์นะ จุดรับที่ 11 บาทยังทำหน้าที่ได้อย่างแข็งแรงอยู่นะในขณะที่จุดต้านนั้นอยู่ที่ 12 บาทเป็นลักษณะของการเล่นเก็งกำไรครับไปยืน 12 บาทได้ไปยืนที่ 11 บาท 50 ได้ไปยืน 12 บาทได้ทะลุสามารถทะลุผ่านระดับ 12 บาทไปเล่นที่ระดับ 3 บาทได้เลยนะก็คงต้องใช้ระยะเวลาคิดว่าราคานั้นน่าจะมานะ ช่วงวันที่ 17 ถึงวันที่ 25 นะฮะถึงบริเวณนั้นอาทิตย์หน้าน่าจะดีกว่าอาทิตย์นี้ในแง่ของตัวถูที่วิ่งนะครับตัวต่อไปเป็น GFPT ครับหุ้นตัวนี้เป็นลักษณะการอ่อนตัวปิดที่ 9 บาท 80 สตางค์ ทำ earning per share ทำ fair value แล้ว 10 บาท 50 เป็นจุดต้านมากสุด 11 บาทนะปีนี้นะ GFPT หาจุดรับฮะที่ระดับราคา 9 บาท 50 ต่ำลงมาจะปลอดภัยขึ้นนะครับตัวต่อไปเป็น SJWD หุ้นตัวนี้ในหลายๆปีที่ผ่านมาเนี่ย ในปลายปีน่าจะเป็นเทรนในทิศทางขาขึ้นนะแต่ปีนี้เนี่ยเป็นลักษณะอ่อนตัวลงมาเล่นถึงระดับ7บาทแนวต้านที่ระดับราคา7บาท50สตางค์ถึง7บาท80สตางค์เป็นแนวต้านที่แข็งแรง นะครับถ้าผ่านไปได้ถึงจะไปได้ถึงประมาณ8บาท8บาท50สตางค์จุดรับที่สำคัญครับดูที่7บาทว่าจะเอาอยู่หรือเปล่าถ้าเอาไม่อยู่นะเทรนน่าจะมีสัญญาณในแง่ของผลการงานที่อ่อนตัวลงนะปลายปีนั้นกลุ่มอุตสาหกรรมนี้จริงๆแล้วน่าจะดีฮะแต่ปีนี้อ่อนแอหน่อยนะครับเพราะมีเรื่องเข้ามาหลายเรื่องนะตัวต่อไปโมชิฮะ ทาง ASL ให้เครดิตของโมชินั้นค่อนข้างดีนะฮะออกงาน
ครับ
research มานะครับแล้วก็ให้จุดรับที่สำคัญคือ33บาทนะจุดต้านอยู่ที่35บาทตัวสุดท้ายเป็นบำรุงราษฎร์ครับ160บาทบวกมา3บาท50สตางค์นะฮะเป้าหมายนั้นยังเป็น200อยู่ครับแต่ก็จุดรับที่สำคัญในรอบนี้เนี่ยลงไปจุดรับที่155บาทเด้งนะฮะก็ดูที่ว่า165บาท170บาทจะสามารถ return ได้น้อยขนาดไหนวันนี้ตลาดจะแกว่งมากนะครับเป็นเพราะว่าพรุ่งนี้เป็นวันหยุดด้วยนะฮะในขณะที่ตลาดในต่างประเทศทั้งหมดเนี่ยขณะนี้เนี่ยทางเกาหลีทางไต้หวันฮ่องกงเป็นลักษณะอ่อนตัวลงหมดนะฮะเพราะฉะนั้นตลาดไปหาจุดรับข้างล่างครับดัชนีที่จุดรับที่ระดับ
อืม
1,250 นะ50
อืม
55 จะเป็นจุดทดสอบว่าวันนี้ดัชนีนั้นจะสามารถยืนได้ แข็งแกร่งมากน้อยขนาดไหนสิ่งหนึ่งที่ดีก็คือมีการเก็บของในแง่ของตัวสถาบันในแง่ของต่างประเทศนะเป็นลักษณะของการที่ชดเชยกับตัวกองทุนภายในกับตัว prop trade ที่มีแรงขายอยู่นะฮะก็ สัปดาห์ที่แล้วกับสัปดาห์นี้แทบไม่แตกต่างกันครับกำลังรอการคาดหวังของเฟด ที่ลักษณะของการขยับในทางที่เพิ่มขึ้นอีกคาดหวังอีกอย่างหนึ่งก็คือกลับเข้ามาสู่โหมดของการลงทุนที่เต็ม ในวันตั้งแต่วันที่ 15 เป็นต้นไปนะฮะพอ 15 16 17 แล้ว
อืม
การเมืองคงไม่มีอะไรแล้วนะฮะพอการเมืองไม่มีอะไรเฟดจบนะฮะดัชนีก็น่าจะเดินทางในทิศทางที่เพิ่มขึ้นโดยใช้
ครับ
การปิด งวดบัญชีนะปลายปีเป็นตัว ช่วยทำให้ตลาดนั้นขยับในทิศทางที่เพิ่มขึ้นถ้ายืนอยู่ได้ระดับ 1,270 ขึ้นไป โอกาส 1,350 น่าจะได้เห็นในปลายปีได้ครับผมครับ
นะครับเอ๊ะพี่สุเชษฐ์ครับมันมีอยู่กลุ่มหนึ่งก็เมื่อสักครู่พี่สุเชษฐ์ก็แนะนำเป็นเหมือนกันก็คือกรณีของโรงพยาบาลเราได้เห็น
ครับ
3B ก็คือ BH BDMS BCS ในช่วงที่ผ่านมาดูมันลงมาตลอดเนี่ยเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นกับกลุ่มนี้ครับเพราะดูผลประกอบการไตรมาส3ก็ไม่ได้แย่มากนักแล้วก็ไตรมาส4ก็ดูเหมือนจะเป็นช่วง high season ของโรงพยาบาลอีกไตรมาสหนึ่งเนี่ยตรงนี้มันเกิดอะไรขึ้นกับกลุ่มนี้ฮะ
เรียนฮะไม่ใช่แค่3ตัวนะฮะทั้งกลุ่มเลยนะฮะโรงพยาบาลทั้งกลุ่มเลยออกผลการงานมารอบที่ไตรมาสที่ผ่านมาเนี่ยเป็นลักษณะอ่อนตัวหุ้นที่มี
ครับ อืม ครับ
ผลการงานที่อยู่ในเกณฑ์ใช้ได้เนี่ยเป็น BDMS เป็น VIS นะฮะเป็น
อือฮึ
พระราม 9ก็แย่ฮะ โดยส่วนใหญ่แย่เกือบทุกกลุ่มโรงพยาบาลเลยนะฮะถ้าปรับเปรียบเทียบกับไตรมาสที่2ที่ผ่านมาเปรียบเทียบกับปีที่แล้วที่ผ่านมาผมว่าเป็นเรื่องของโครงสร้างอุตสาหกรรมในแง่การรับรู้รายได้ฮะเพราะมันเป็นเรื่องของอุตสาหกรรมทั้งอุตสาหกรรมเลยนะฮะ
อือฮึ อือฮึ ครับ
เพราะฉะนั้นเราจะเห็นหุ้นมีลักษณะของการถดถอยลงไปแต่การถดถอยเนี่ยเป็นการถดถอยรอ rebound ได้เลยนะ
อือฮึ
รอ rebound ได้เพราะฉะนั้นก็มันเป็นเรื่องอุตสาหกรรมจริงฮะ
อืม
ยอมรับในแง่งานสัมมนาทุกงานเนี่ยที่ขึ้นไปเนี่ยผมใช้กลยุทธ์กับตัวนี้คือถอยรับฮะแล้วก็ไม่ได้บอกเลยว่า จะสามารถขึ้นได้ในระยะสั้นนะ
อืม
เมื่อวานนี้เห็นบำรุงราษฎร์เนี่ยขึ้นมาได้ตกเย็นเนี่ยนั่งคุยกับลูกค้าเนี่ยนะ มีความคิดอย่างเดียวกันนะถ้าเกิดบำรุงราษฎร์ไปได้ BDMS ไปได้ถ้า BDMS ไปได้บำรุงราษฎร์ไปได้แต่ทั้งสองอย่างเนี่ยทั้งสองตัวเนี่ยใช้วิธีการของระดับราคาเนี่ยเป็นลักษณะของการแกว่งแล้วก็หาจุดรับเองเพราะฉะนั้นถ้าถามผมว่ากลยุทธ์ตัวนี้ในกลุ่มนี้นะฮะไม่ใช่แค่2ตัวนี้ในกลุ่มนี้เนี่ยใช้กลยุทธ์อะไรถอยรับอย่างเดียวฮะ
อืม อืม อืม
หุ้นที่แข็งแรงในแง่ของการเล่นเนี่ยก็มี2ตัวฮะตัว B 2ตัวเนี่ยในขณะที่ตัวบางกอกเชนเนี่ยแม้จะพยายามที่จะขึ้นเนี่ยแต่ มันเหนื่อยมากฮะกว่าที่จะกลับขึ้นไปอยู่ที่ระดับข้างบนได้เป็นการถดถอยลงอย่างเดียวเลยนะฮะก็
อืม อืม
ต้องมันมีผลกระทบจากอุตสาหกรรมฮะไม่ทราบว่ามีเรื่องอะไรแต่งานของ
ครับ
ในกลุ่มอุตสาหกรรมทั้งหมด คือผมไม่ไปกระทบพินซีไม่กระทบโรงพยาบาลที่
อืม
มีเรื่องนะฮะแต่ถ้าโดยภาพใหญ่เนี่ยเป็นลักษณะของการอ่อนแอฮะในกลุ่มอุตสาหกรรมนี้ต้องยอมรับว่าเป็นการอ่อนแอในอุตสาหกรรม
ครับ อืม อืม
ตอบไม่ได้จริงนะฮะเพราะว่ามันเป็นการกระทบทั้งหมด
ครับ อืม
แต่ไม่มีอะไรโดดเด่นเลยครับผมนะครับผมคงต้องดูผลการงานอีกทีอะฮะผมต้องรอผลการงานจริงๆอีกทีหนึ่งว่าเอ๊ะมันต้องมีเรื่องอะไรในอุตสาหกรรมฮะต้องมากระทบเพราะว่ามันไม่มีอะไรที่โดดเด่นขึ้นมาได้เลยฮะอัน
ครับ อืม
อืม
นี้เป็นคำตอบได้แค่นั้นเองนะครับก็ระมัดระวังฮะ
อืม
นะในกลุ่มนี้ใช้วิธีการ เมื่อวันก่อนก็มีคนถามจะถือยาวได้ไหมผมว่าก็ ลักษณะผมเหมือนกับลักษณะของตัวมิ้นนะลักษณะตัวมิ้น
อืม ครับ
ถดถอยลงมาถึงจุดหนึ่งแล้วจะมีการ rebound กลับมามันเพียงแค่ตอนนี้ยังไม่ถึงรอบของตัวโรงพยาบาลเองเท่านั้นเอง
อืม
นะมิ้นขึ้นมาเล่นที่ค่อนข้างแรงเหมือนกับหุ้นอีกตัวหนึ่งคือหุ้น
อืม
AOT
ครับ
นะที่ค่าขึ้นมาถึงระดับตรงนี้ฮะมันต้องรอสะสมหุ้นหลักดี แต่ต้องรอเวลาไม่รู้ว่าด้วยเหตุผลอะไรในกลุ่มโรงพยาบาลครับผมนะครับขอ
อืม
อืม
ประทานโทษที
อืมครับ
นะฮะเพราะได้ตามแค่อุตสาหกรรมฮะอุตสาหกรรมแย่มากครับผมครับผม
อืม แหมพี่สุเชษฐ์อย่างนี้ก็ทิ้งท้ายสักนิดหนึ่งในลักษณะชวนคุยเนื่องจากพี่สุเชษฐ์เองก็เห็นตลาดหุ้นไทยมาหลายต้องเรียกว่าหลายทศวรรษนะฮะก็ผ่านมาหลายยุคหลายสมัยไอ้ช่วงเนี้ยที่ว่าตลาดมันแย่มันแย่แบบเป็นปกติวิสัยของมันที่ว่าแย่แล้วเดี๋ยวก็ดีหรือพี่สุเชษฐ์มองว่ามันแย่แบบเรื้อรังคือมีแนวโน้มจะต่อเนื่องแย่ต่อเนื่องไปอีกยาวนาน
นะครับ ครับ ครับ ว่ามา โดยปัจจัยพื้นฐานเนี่ย ในงานวิเคราะห์โดยทั่วไปใช้หลักเกณฑ์ของเอาหลักการหน่อยฮะ เศรษฐกิจและการเมือง
อืม
ตัวทั้งเศรษฐกิจและตัวการเมืองในประเทศไทยณปัจจุบันณเวลานี้เนี่ยมันไม่ดีทั้งการเมืองทั้งเศรษฐกิจนะฮะ
อืม อืม
เศรษฐกิจก็แย่หาทางออกลำบากคนมาทำงานก็โอ้โหจะไปไหนดีจะทำยังไงดี
ครับ
ไปดูข้างนอกฮะไปนั่งดูร้านข้างนอกเนี่ย เหนื่อยนะฮะ
เงียบเหงานะ
รัฐบาลเองนะรัฐบาลเองก็ความต่อเนื่องของตัวรัฐบาลเนี่ยมันทำให้ ตัวเสถียรภาพที่เขาเรียกว่าคำว่าเสถียรภาพของตัวรัฐบาลเนี่ยมันไม่แข็งแรง
อืม
มันมีการเปลี่ยนถ้าสมมติว่าอีก2 วันเปลี่ยนรัฐบาล อย่างนั้นไม่เอาแล้วกันอีก1 เดือนต้องเปลี่ยนไหมก็อาจจะต้องเปลี่ยนอีกอะผมว่าคนทำงานก็จะเหนื่อยฮะนโยบายว่าเอ้ยอยู่ต้องทำอย่างนี้นะพอเปลี่ยนใหม่เสร็จเดี๋ยวต้องมีเลือกตั้งต้องไอ้ตัวเนี้ยฮะที่
อืม
อืม
เป็นคำว่าเสถียรภาพรัฐบาลผมว่าถ้าตัวเสถียรภาพรัฐบาลมีการเลือกตั้งแล้วได้รัฐบาลที่เขาไม่ว่าเป็นใครก็ตามเดินหน้าต่อไปปีหนึ่ง2 ปี3 ปี4 ปีข้างหน้าเนี่ยอันนะฮะ
อืม
เสถียรภาพแข็งแรงมันจะดีขึ้นเพราะฉะนั้นตอบคำถามนี้ก็คือเป็นระยะสั้นฮะ
อืม
อืม
พอถึงเดือนมกรากุมภาแล้วทุกอย่างมันจะคลี่คลายไป
อืม
อืม
เหตุการณ์ต่างๆมันจะจบไปสถานการณ์ในตลาดต่างประเทศทั้งหมดมันจะช่วยทำให้ตลาดทุกอย่างดีขึ้น
อืม
เศรษฐกิจดีขึ้นเมื่อวานนี้เราคุยกันนั่งคุยกันบอกว่าโอ้โหในยุโรปเนี่ย
อืม
แม้ว่าดูยุโรปเนี่ยเศรษฐกิจมันดีขึ้นค่อนข้างอย่างชัดเจนนะเราเคยเห็นประเทศโปรตุเกส อิตาลีสเปนแย่
อืม
อืม
นะฮะตอนนี้ตลาดหุ้นในกลุ่มเหล่านั้นเนี่ยกลับขึ้นมาหมดแล้ว
อืม
มีการถกเถียงกันว่าในอเมริกาเนี่ยมีท่านหนึ่งบอกว่าอเมริกานี่ไม่เห็นดีเลยนะคนในอเมริกาแย่บอกว่าอาจเป็นเพราะเรามองว่ามันแย่แต่คนในอเมริกาเองเขาบอกว่าดีแล้วตัว
อืม
อืม
ตลาดทุนมันถึงได้ไปได้ขนาดนี้
อืม
ในกลุ่มชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยมันแข็งแรงมากตลาดใน NVIDIA ได้ดีมากนั่นคือเศรษฐกิจที่ดีมีความคิดในดีในคนในอเมริกาคิดดีทั้งเยอะฮะ
อืม
วันนี้กลับมาถามประเทศไทยว่าเฮ้ย
อืม
ตกลงเราจะมีตังค์โบนัสจะออกไหมหรือจะต้องตกงานหรือมันมีอะไรไอ้เนี่ยฮะก็ยังเกาะกลุ่มอยู่ เพราะฉะนั้นใครจะไปลงทุนจริงๆจังๆ
อืม
เขาใช้วิธีการถอยรับลงล่างฮะนะถอยรับลงล่างลงมาถึงต่ำแล้วอ่ะเล่น
อืม
rebound นะในขณะที่ตัวกองทุนเองนะบริหารประสิทธิภาพของตัวกองทุนเองเนี่ยจะแตกต่างจากรุ่นอาจารย์มารัวอาจารย์เสรีตอนนู้น
อืม
อันนั้นทำเพื่อภาพใหญ่แต่อันนี้ทำเพื่อกลุ่มนะ
อืม อืม
แค่เพื่อกลุ่มเพราะฉะนั้นมันก็จะเหนื่อยฮะจะเหนื่อย แต่ทุกอย่างผมว่าพอมกราคมกุมภาไปแล้วทุกอย่างเห็นภาพที่ชัดเจนการเมืองชัดเจนแล้วจะดีขึ้นฮะ
อืม
ตลาดไม่มีความสิ้นหวังสิ่งหนึ่งที่สำคัญนะอยากจะฝากเพื่อนนักลงทุนว่าเรามองตรงนี้บอกแย่ๆเนี่ยมันหลุด1250ได้ตั้งนานแล้วล่ะ ถ้าจะเอาหลุดจริงๆนะฮะแต่พอมาถึงจุดนึงแล้วก็จะมีกลุ่มอื่นๆเข้ามาประคับประคองกันไป
อืม อืม อืม
AOT อยู่ดีๆจากระดับราคา39บาทขึ้นมา55บาทเนี่ย
อืม
ม
อืมั
นอะไรกันแป๊บเดียวนะเวลาถ้าจะ
อืม
อืม
เอาหุ้นขึ้นกันแป๊บเดียวเองนะฮะเพราะฉะนั้นต้องใจเย็นๆกับมัน
อืม
ครับ
หน่อย
อืม
นะต
ก็คือฟังพี่สุเชษฐ์เนี่ย
้องถอยรับ
ฟังดูแล้วหลักๆก็คือหมายถึงว่าเศรษฐกิจมันจะเป็นตัวกำหนดทิศทางตลาดหุ้นแล้วก็ไอ้ตัวที่กำหนดเศรษฐกิจนั่นคือความต่อเนื่องของรัฐบาลในแง่ของการทำงาน
ใช่ใช่ ใช่ใช่
ถูกไหมฮะ
แน่นอนอันนี้เป็นหลักการของปัจจัยพื้นฐานในทุกประเทศนะถ้ารัฐบาลไม่แข็งแรงแล้วเศรษฐกิจในประเทศนั้นแย่
อืม
ยังแย่แย่อยู่
ถ้างั้นก็ต้องบอกว่ามันก็จะต้องเป็นรัฐบาลเสียงข้างมากถึงจะมีโอกาสได้ทำงานต่อเนื่องถูกไหมเพราะที่ผ่านมาช่วง2-3ปีมาเนี้ยเราเป็นรัฐบาลคือแกนนำรัฐบาลเนี่ยมักจะเป็นพรรคที่ได้คะแนนเสียงน้อยกว่าฉะนั้นคำถามคือถ้าสมมติเลือกตั้งปีหน้าออกมาอ้าวแล้วมันอีหลอบเดิมอีกอะอีแบบนี้มันจะไม่ต่อเนื่องอีกไหมแล้วนักลงทุนเนี่ยเขาจะกังวลหรือเปล่า
อ่ะเป็นอย่างนี้ฮะผู้เป็นรัฐบาลเนี่ยเขาจะเป็นตัวเล่นและตัวเกมไม่ว่าเราจะเห็นฮะรัฐบาลหลายหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยที่เราดั้งดูอยู่ไม่ว่าจะเป็นพรรคไหนก็ตามที่เข้ามา มันมีระยะเวลาอย่างต่ำๆเนี่ยหนึ่ง น้อยมากนะที่จะเป็น6 เดือนนะมันจะต้องเป็นปีนะเป็นปีปี 2 ปีแล้วจะเปลี่ยนได้อีกเรื่องหนึ่งแต่มันเป็นการกำหนดทิศทางไปพร้อมกับตัวเศรษฐกิจโลกที่เขาเดินทางอยู่
อืม อืม
อืม
เข้าใจความหมายนะคงไม่จะต้องเป็นที่ต้องไปถึง4 ปีถ้า4 ปีได้โอเค นะถ้า3 ปีได้โอเคแต่ปีหนึ่งมันจะต้องให้เห็นนะ
อืม
อันนี้เรามีรัฐบาลแป๊บเดียวฮะแป๊บ3 เดือน4 เดือนไม่ว่าแล้วอย่ามาพูดต่อว่าเอ้ยต่อไปเราจึงต้องอยู่ต่อเพราะเรายังต้องรักษา ไม่มีใครทำงานให้ฮะ
อืม
เพราะไม่รู้ว่าต่อไปจะเปลี่ยนเป็นอะไร
อืม
แต่ถ้าเลือกตั้งมาแล้วไม่ว่าจะเสียงข้างมากเสียงข้างน้อยอะไรก็แล้วแต่
อืม
คนที่เสียงข้างน้อยเขาก็รู้ว่าเฮ้ยเขาจะต้องทำไงเพื่อให้เขาอยู่ได้ยาว
อืม
นะเขาจะ
ครับ
อืม
ปลูกอ้อยปลูกกล้วยปลูกอะไรก็แล้วแต่เรื่องของเขาอะแต่เขารู้ว่าเขาต้องทำยังไงเพื่อที่ให้อยู่ได้ยาวได้เพื่อรักษาเสถียรภาพของตัวรัฐบาลอันนั้นเป็นเรื่องของเสถียรรัฐบาลแล้ว
<chuckles> ครับ
ผมว่าพรรคการเมืองฝ่ายค้านเองถ้าจะไปกระทบกับตรงนั้นเนี่ยเขาก็รู้ว่าถ้าเขาทำอะไรมากตัวเขาก็แย่ฮะเพราะเศรษฐกิจแย่มันแย่กันไปหมด
อืม
นะเขาก็เล่นตามเกมเขาว่าเอ้ยคุณแพ้ตามเกมนะอะไรเล่นไปตามเกมไป
อืม
นะถ้าคนที่เป็นรัฐบาลแล้วสามารถดูแลตัวเองได้
อืม ครับ
สามารถกำหนดทิศทางของเศรษฐกิจไปพร้อมกับเศรษฐกิจโลกได้ผมว่าโอเค
อืม
แต่นี่มันสั้นฮะมันสั้นแล้วก็ระยะสั้นเนี่ยมันก็เลยทำอะไรไม่ได้
โอเค
จะให้กองทุนรวมมาลุยกับท่านก็เดี๋ยวกองทุนเขาจะติดอีก
ครับ อ่
อ่า
นะเขาก็
า
โอเค
เลยต้องรอ
ครับ
นะโอเคครับไป
อืม
ครับครับขอบพระคุณครับพี่สุเชษฐ์ครับสวัสดีครับ
เจอกัน ครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับผม
ครับ ครับสวัสดีครับนะ
คุณสุเชษฐ์สุขแท้จากบริษัทหลักทรัพย์ ASL ครับ
นะครับผมว่า keyword อยู่ที่เศรษฐกิจมันถดถอยแล้วก็การเมืองมันเปราะบางนะในช่วงที่ผ่านมามันก็เลยทำให้มันไปไหนไม่ได้สักทีแล้วก็เหือดแห้งไปนะครับอย่างไรก็ตามฮะในช่วงระหว่างนี้ก็
อืม
1250 เป็นแนวรับ 1280 เป็นแนวต้าน 5 หุ้นที่พี่สุเชษฐ์แนะนำไว้ก็คือ True GFPT JWD นะครับ Moshi แล้วก็ BH นั่นเองนะครับ